ดูเหมือนว่าในคราวนี้เราจะต้องเปิดเผยความแข็งแกร่งของเราออกมาแล้วใช่ไหม หืม เยี่ยมไปเลยในที่สุดข้าก็ไม่ต้องลงมือแล้ว เจ้าอย่าได้คิดที่จะวิ่งหนีจากข้าไปได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน แบบนี้ข้าต้องทำอะไรสักหน่อยแล้ว เออไม่จริงข้าถูกทำร้าย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกัน ใช่แล้วจู่ๆข้าก็มองไม่เห็นอะไรเลย ไงสวัสดีสหายเต่าทุกท่าน นี่เขาใช้ภาพลวงตาเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเราโจมตีกันงั้นหรือ พวกเราต้องขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือสำหรับเพื่อนลัทธิเต๋าไม่เช่นนั้นแล้วพวกเราอาจจะต้องทำให้เกิดผลที่ไม่อาจย้อนกลับไปได้ ที่แท้แล้วก็เป็นท่านนี่เองที่ช่วยชีวิตข้าไว้ และในฐานะที่ท่านได้เป็นคนดีข้าจะขอสละชีวิตน้อยๆนี้เพื่อตอบแทนความเมตตาในครั้งนี้อย่างแน่นอน เอออันที่จริงแล้วเจ้าไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ โอ้ที่แม่นางเย่ได้พูดออกมาเช่นนี้เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้ข้าตกอยู่ในอันตรายเพื่อเขาสินะและมันช่างเป็นการเสียสละที่งดงามมาก ใช่แล้วข้ามีเรื่องอยากจะถามสหายเต่าทุกท่านรู้สึกผิดปกติอะไรมั่งก่อนหน้าที่จะสูญเสียการควบคุมเมื่อสักครู่นี้ ข้าคิดอะไรไม่ออกเลยทุกอย่างมันได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันมากนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้านั้นได้ถูกอาณาจักรลับแห่งนี้ควบคุมยังไงล่ะเอ๊ะข้าก็คิดเช่นนั้นดูเหมือนว่าจะมีพลังงานบางอย่างในอาณาจักรลับแห่งนี้ซึ่งมันอาจจะไปกระตุ้นเจตนาฆ่าในหัวใจของผู้คนอยู่ตลอดเวลาและเหตุที่ตัวข้าไม่ได้ถูกควบคุมอาจจะเป็นเพราะว่าตัวข้าได้ฝึกภาพลวงตามาตั้งแต่เด็กจึงทำให้ข้าไม่ได้รับผลกระทบของอาณาจักรลับแห่งนี้ อย่างไรก็ตามเหตุใดสำนักธงเทียนจึงได้นำพวกเราเข้ามาสู่อาณาจักรลับที่อันตรายเช่นนี้ล่ะ อันที่จริงนับตั้งแต่ที่ข้าเข้าสู่อาณาจักรลับแห่งนี้ข้าสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของพวกนิกายปีศาจมาโดยตลอดและข้าก็สงสัยว่านิกายธงเทียนอาจจะสมรู้ร่วมคิดกับพวกนิกายปีศาจด้วยซ้ำ ถ้าเช่นนั้นแล้วงานเทียนเจียวในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องหลอกลวงสินะ และเหตุใดนิกายธงเทียนถึงมีความจำเป็นที่จะต้องสังหารพวกเราด้วยล่ะและที่เจ้าพูดถึงสัมผัสได้ของกลิ่นอายของพวกนิกายปีศาจมันหมายความว่าอย่างไรกันทำไมข้าถึงไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เหตุการณ์ในครั้งนี้อาจจะไม่ใช่พวกเราเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนและข้าก็คิดว่าสาวกคนอื่นๆจะต้องได้รับผลกระทบจากอาณาจักรลับแห่งนี้ไม่มากก็น้อย ในตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเราจะต้องแจ้งผู้อื่นในอาณาจักรลับแห่งนี้ให้ทราบอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาทะเลาะกัน ในกระจกดาราจันทราได้ถูกแบ่งออกเป็นสี่พื้นที่เหนือใต้ออกตกเพื่อที่จะเป็นการไม่เสียเวลาพวกเรามาแยกกันไปคนละทาง เช่นนั้นแล้วข้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ในฐานะที่ข้าเป็นผู้ส่งสารแห่งความยุติธรรม หน้าที่ของข้าก็คือการปกป้องผู้บริสุทธิ์ และทางด้านทิศใต้มันก็เข้ากันดีกับผู้ใช้เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์เช่นข้า เช่นนั้นแล้วข้าจะไปทางทิศใต้ ใช่ อีกอย่างแม่นางเย่เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับข้าล่ะ ข้าไปละ เฮ้อไม่ต้องกังวลงั้นหรือ เหตุใดข้าต้องกังวลด้วยล่ะ ในตอนนี้ก็เหลือแค่สามคนและสองพื้นที่เท่านั้น แบบนี้ก็เท่ากับว่าจะต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งที่ไปด้วยกันสองคน ใช่แล้ว และพวกเราทั้งสามคนนั้นจะจัดทีมกันอย่างไรดีล่ะ ใช่แล้วจู่ๆข้าก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ งั้นข้าจะไปทางทิศตะวันออกแล้วกัน ศิษย์น้องเจ้าดูแลตัวเองด้วยล่ะ เอ๊ะศิษย์พี่ฮาวาก็ระวังตัวด้วยเช่นกัน มันคงจะเป็นเรื่องง่ายกว่าสำหรับที่ข้าจะต้องทำอะไรด้วยตัวคนเดียวโดยที่ไม่ต้องมีศิษย์น้องอยู่ด้วย และเมื่อครั้งที่เจออันตรายข้าก็จะได้ไม่ต้องคอยระวังศิษย์น้อง ถ้าเช่นนั้นแล้วพวกเราก็ไปเขตการต่อสู้ทางด้านทิศตะวันตกด้วยกันเถอะ แต่ข้านั้นจะขอบอกความลับให้เจ้าได้ฟัง อันที่จริงแล้วเหตุผลที่ข้ามาเข้าร่วมการแข่งขันเทียนเจียวในครั้งนี้ ก็เพราะว่าท่านอาจารย์ได้รับคำทำนายจากศาลาเทียนจี และคำทำนายนั้นมันก็เกี่ยวข้องกับนิกายธงเทียน ดังนั้นแล้วท่านอาจารย์จึงขอให้ข้าเข้ามาตรวจสอบเป็นการพิเศษ แล้วคำทำนายของศาลาเทียนจีคืออะไรกัน ในคำทำนายได้กล่าวไว้ว่า ดวงดาวที่ล่วงหล่น ดาบจะทะยานพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เอ๊ะ ดาบจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นไปได้ไหมว่าคำทำนายนี้จะอ้างถึงนิกายดาบชิงหยุนของพวกเรา อันนี้ข้าก็ไม่ได้รู้เพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก แต่อย่างไรก็ตามข้าได้ถามอาจารย์ของข้าแล้ว และเขาก็ได้บอกข้าว่าเจ้าจะรู้เรื่องนี้เมื่อได้ถึงเวลานั้น เออ แต่ทว่าในตอนนี้เจ้าช่างน่ารักเหลือเกิน เอาละไปกันเถอะ รีบไปแจ้งเหล่าสาวกคนอื่นๆให้ได้รับรู้เรื่องนี้กัน ภายในกระจกดาราจันทราทางด้านทิศตะวันตก ดูเหมือนว่าการต่อสู้อันดุเดือดจะได้เกิดขึ้นที่นี่นะ และรอยเลือดในพื้นนี้ก็ยังสดอยู่ ข้าคิดว่าคงยังไปได้ไม่ถึงไหนกัน นั่นใครกัน นี่มันพลังของพวกปีศาจงั้นหรือ <laughs> ดูเหมือนว่าในวันนี้ข้าจะโชคดีชะมัดที่ได้เจอสาวงามถึงสองคน คนจากนิกายตงเทียนต้องการจะทำอะไรกันแน่ หรือว่าจริงๆแล้วพวกเจ้านั้นได้สมรู้ร่วมคิดกับพวกนิกายปีศาจ เย่เจนซินระวังด้วย ระดับพลังของชายผู้นี้อยู่สูงกว่าของพวกเรามาก เจ้าถามว่านิกายธงเทียนนั้นคิดจะทำอะไรอย่างนั้นหรือ แน่นอนข้าจะสังเวยเจ้าให้กับพวกปีศาจยังไงล่ะ และพวกเจ้าทุกคนควรรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เสียสละเพื่อการผงาดขึ้นของนิกายธงเทียน เช่นนั้นข้าจะจัดการเจ้าทิ้งในตอนนี้ซะ เอ๊ะ เออยัง อย่าคิดว่ามันจะจบแค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยวข้าจะแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ให้พวกเจ้าได้เห็น แต่มันช่างน่าเสียดายที่มดแมลงอย่างพวกเจ้าไม่สามารถเข้าใจพลังของปีศาจได้ นี่มันพลังปีศาจ <laughs> ในตอนนี้ตัวข้าได้ตกเข้าไปสู่วิถีมารอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว และพวกเจ้าก็อย่าได้ประเมินความสามารถของตนเองสูงเกินไป ย่า เย่เจนซินระวัง เหิมหรือว่านี่จะคือเคล็ดวิชาของพวกวังสวรรค์หวนศิลน่าสนใจดีนี้ เมื่อกี้เกือบไปแล้วมันอันตรายมาก แข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งมากหากว่าเย่ชิงบูไม่สามารถสร้างภาพลวงตาได้ทันเวลาข้าเกรงว่าข้าจะไม่สามารถรอดไปได้ <laughs> ข้าจะขอแนะนำอะไรให้พวกเจ้าทั้งสองอย่าได้เสียเวลาและความพยายามของเจ้าไปเลยเพราะยังไงซะพวกเจ้าก็ไม่มีทางหนีจากข้าไปได้ ไม่ดีแล้ว <laughs> ให้ตายเถอะข้าไม่สามารถหลุดพ้นออกไปจากพลังนี้ได้และแถมพลังทางจิตวิญญาณก็ได้ถูกดูดซับอย่างต่อเนื่อง นี่มันก็แน่นอนแล้วว่าความห่างระหว่างความแข็งแกร่งของพวกเรานั้นมันมีมากเกินเกินไป ทั้งๆที่พวกเจ้าก็รู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถสู้ข้าได้เหตุใดพวกเจ้ายังคิดที่จะต่อต้านข้าอยู่ล่ะพวกเจ้าน่ะควรจะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นผู้เสียสละของพวกเผ่าพันธุ์ปีศาจ ในวันนี้ตัวข้าคงจะต้องมาจบชีวิตไว้ในที่แห่งนี้แล้วสินะ ศิษย์น้อง เจ้าไม่ได้เป็นคนบอกเองอย่างนั้นหรือว่าจะพาทุกคนออกไปจากที่แห่งนี้ ศิษย์พี่อาวาข้าจะต้องช่วยเหลือทุกคนให้ได้ ข้า ข้าจะต้องหยุดพวกนิกายปีศาจให้ได้ อะไรกันมันเกิดอะไรขึ้นนี่เจ้าสามารถเข้าใจถึงแก่นแท้ของดาบแล้วอย่างนั้นหรือ จงรับมันไปซะดาบประกายจรัสแสง ไม่มันเป็นไปไม่ได้ เออ ในเวลาเดียวกันด้านในกระจกดาราจันทรา หยุดซ่อนตัวและออกมาได้แล้ว <laughs> น่าสนใจดีนี่ ด้วยระดับพลังของเจ้าในตอนนี้แล้วสามารถค้นหาข้าเจอได้อย่างไรกัน แน่นอนว่าเป็นเพราะกลิ่นปีศาจบนร่างกายของเจ้านั้นมันเหม็นมากเป็นเพียงแค่ระดับวังวิญญาณเท่านั้นช่างหยิ่งยโสเสียจริงแล้วเจ้าคิดแล้วหรือว่าจะสามารถหลบหนีจากข้าไปได้แล้วข้าไปบอกเจ้าเมื่อใดกันว่าข้าจะหนีก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าณตอนนี้เวลาทำงานของข้านั้นใกล้จะหมดลงแล้วและข้าจะไม่สามารถทำงานล่วงเวลาได้ นี่เจ้ากำลังพูดถึงอะไรกันทำงานอะไรไร้สาระ ก็ข้าจะหมายความว่าเพื่อไม่ให้ทำงานล่วงเวลาแล้วข้าจะต้องจบการต่อสู้นี้ให้เร็วที่สุด <laughs> ข้าก็คิดเช่นนั้นเพราะว่าเจ้านั้นจะถูกข้าโจมตีตายด้วยกระบวนท่าเดียวยังไงล่ะ <laughs> เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว และนี่ก็คือจุดจบของคนที่มารบกวนเวลางานของข้า ในเวลาเดียวกันด้านในกระจกดาราจันทรา นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันทำไมถึงได้มีพลังงานปีศาจอยู่บนตัวพวกเขาล่ะ บ้าจริง ในตอนนี้นิกายธงเทียนต้องการที่จะทำอะไรกันแน่ โซเทงนี่มันหมายความว่าอย่างไร เหตุใดสาวกของพวกเราถึงถูกสังหารทีละคนโดยศิษย์นิกายธงเทียน แต่ทว่าไม่มีวิญญาณที่แท้จริงกลับมาอย่างที่เจ้าพูดเลย นี่มันหมายความว่าอย่างไรกัน ก็หมายความว่าวันนี้พวกเจ้าทุกคนจะต้องตายอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ บัดซบนี่พวกเราถูกนิกายธงเทียนหลอกอย่างนั้นหรือ เกิดอะไรขึ้นทำไมรู้สึกเหมือนว่าพลังงานทางจิตวิญญาณในร่างกายได้หายไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะไม่สามารถใช้พลังงานทางจิตวิญญาณได้เลย เช่นนี้ก็มีความเป็นไปได้เพียงทางเดียวเท่านั้น พวกเราถูกปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ปีศาจอย่างลับๆโดยนิกายธงเทียน และนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุว่าพวกเราไม่สามารถใช้พลังงานทางจิตวิญญาณได้ <laughs> ดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะมีความรู้ไม่น้อยเลยนะ แต่มันก็ช่างน่าเสียดายที่ในวันนี้จะไม่มีใครรอดไปจากที่แห่งนี้ได้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่นิกายธงเทียนจะสามารถเติบโตได้เร็วขนาดนี้ ที่แท้พวกมันก็สมรู้ร่วมคิดกับพวกนิกายปีศาจมาเป็นเวลานานแล้ว และเหตุใดกันทำไมนิกายธงเทียนจะต้องทำเช่นนี้ หากว่าพวกเจ้าอยากรู้แล้วล่ะก็ ก็โปรดรอดูเกมนี้ของข้าอย่างเงียบๆ และพวกเจ้าก็ไม่ต้องกังวลว่าสาวกทั้งหลายจะทนไม่ไหวกันแล้ว เพราะว่าข้าจะรีบทำให้มันจบโดยเร็วที่สุด